วหนองไหลนะจ้าสวยงาม สวยงามมาก
ออกกำลัง
ไหนไม่เห็น ไม่เห็นน้องอเล็ก เปิดประ
กายครับสวัสดี
ไอคอนสวรรค์
บ้านเจ้า
บ้านจอก แต่ทีนี้อันนี้จะเป็นไฟ เรียกไฟอะไรเนี่ย ดูสิ ดูก่อนใช่น้องอลิสเราไหม ไหนล่ะพ่อ ฮะ ไฟไว้สำหรับเป็นไฟดูทาง นี่ถึงหนองแล้ว ก็สวยงามไปอีกแบบนึง ดูด้านหน้า ด้านหน้าทางที่เราจะไป ไหนไม่เห็น ไม่เห็นน้องอเล็ก เปิดแก้วหนองไหลนะจ้าสวยงาม สวยงามมาก
ออกกำลังกาย
อืม ริมมีต้นไม้ริมทาง ดอกคูณด้วยนะคะดอกคูณสวยงาม ดอกคูณสวยงาม นี่เป็น หมู่บ้านตรงนี้เป็นหมู่บ้านหนองบงนะคะ หนองบงหมู่สาม
โอ้ย
โอ้หมู่หนึ่งแต่โอ้หมู่สามอะ เลี้ยวซ้ายไปบ้านเรา เลี้ยวซ้าย อุ้ย เลี้ยวซ้ายไปบ้านเรา ประตูบ้านก่อนค่ะเปิดประตูบ้านก่อน เป็น ข้างหน้าก็จะเป็นหนองไหล เป็น ข้างหน้าก็จะเป็นหนองไหล ก็สวยงามไปอีกแบบนึง ดูด้านหน้า ด้านหน้าทางที่เราจะไป สวยงาม จากบ้านคอนสวรรค์ ถึงเทศบาลบ้าน ตำบลคอนสวรรค์นะคะ
ได้
บ้านหนองชาติ นะอันนี้หมู่หนึ่งบ้านหนองบงตำบลคอนสวรรค์ เราจะเลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายสวยงาม จากบ้านคอนสวรรค์ ถึงเทศบาลบ้าน ตำบลคอนสวรรค์นะคะ
ได้ มีรายการอยู่ รวมญาติ
จะมีไฟเป็น มีวัดค่ะวัด ข้างหน้าจะเป็นวัด บ้าน นี้ให้ดู ไฟที่ส่องอยู่ริม นู่นมองไปไกลๆเห็นไฟ ไฟ ริมถนนเนาะอยู่ตามถนน
ถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ
เราจะเลี้ยวขวานะคะถ้าเลี้ยวซ้ายไปโรงเรียน เลี้ยวขวาไปวัด ไปวัด
ไปคอนสวรรค์
ไปคอนสวรรค์
บ้านเจ้า
บ้านเจาะ แต่ทีนี้อันนี้จะเป็นไฟ เรียกไฟอะไรเนี่ยพ่อ
ทำไม
เป็น ข้างหน้าก็จะเป็นหนองไหล
อ่ะ
แก้วหนองไหลนะจ้าสวยงาม สวยงามมาก
ที่ออกกำลังกาย
อืม ริมมีต้นไม้ริมทาง ดอกคูณด้วยนะคะดอกคูณสวยงาม ดอกคูณสวยงามจ้อง
นั่น
จ้องจ้องน้อง จ้อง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  น้องอลิสถึง
ว่ามันไม่อาลีดอก
บ่แมนติ
บ่
หนองชาติ นะอันนี้หมู่หนึ่งบ้านหนองบงตำบลคอนสวรรค์เราจะเลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายบ้านเรา เลี้ยวขวาไปบ้านเรา
ถึงแล้ว
ห้าสิบเมตร สามสิบเมตรได้เนาะ อันนั้นนั่นน่ะน้องอลิส นี่วัดค่ะวัด ข้างหน้าจะเป็นวัด นี่วัดค่ะวัด ข้างหน้าจะเป็นวัด แก้วหนองไหลนะจ้าสวยงาม สวยงามมาก
ที่ออกกำลัง
โอ้ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เอาพ่อเปิด ดูก่อนใช่น้องอลิสเราไหม สวยงาม จากบ้านคอนสวรรค์ ถึงเทศบาลบ้าน ตำบลคอนสวรรค์นะคะ
ได้ ถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ
เราจะเลี้ยวขวานะคะถ้าเลี้ยวซ้ายไปโรงเรียน เลี้ยวขวาไปวัด ไปวัดสวยงาม
การ
เอ้าทำไมฟ้าเราฟ้าแลบออกมาเหมือนฝนจะตกเลย บรรยากาศเหมือน
มันน้ำมันร้อนหลาย
เหมือนฝนจะตก
ไปแล้ว
ไหนไม่เห็น ไม่เห็นน้องอลิส เปิดประ
ถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ
เราจะเลี้ยวขวานะคะถ้าเลี้ยวซ้ายไปโรงเรียน เลี้ยวขวาไปวัด ไปวัดไฟโซลาร์เซลล์จ้ะ
อันนี้ก็โซลาร์เซลล์แล้วอันนี้ก็ไฟประจำ
ไฟในในเทศบาล
เทศบาลนะ เป็น
ที่ยังไม่มีรถ
เข้าเขตเทศบาล
จ้อง
นั่น
จ้องจ้องน้อง จ้อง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  น้องอลิสถึง
ว่ามันไม่อาลีดอก
บ่แมนติ
บ่ ถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ
เราจะเลี้ยวขวานะคะถ้าเลี้ยวซ้ายไปโรงเรียน เลี้ยวขวาไปวัด ไปวัดไฟโซลาร์เซลล์เนี่ย
อันนี้ก็โซลาร์เซลล์อันนี้ก็ไฟประจำ
ไฟในในเทศบาล
เทศบาลนะ
ที่ยังไม่มีรถ
เข้าเขตเทศบาล
ไฟส่องสว่างข้างทาง วันนี้เหมือนมีลมโปรยโปรยมาลมพัดโปรยเบาๆมาเนาะลมพัดเบาๆมา นี่
ไปสวรรค์
ไอคอนสวรรค์
บ้านจอก
มันเจาะ ทีนี้อันนี้จะเป็นไฟ เรียกไฟอะไรเนี่ยเราแล้วก็เป็น ยามค่ำคืนถนนหน้าบ้านเราเนาะก็จะมีไฟส่องสว่าง ข้างทาง ไปฝั่งนี้ก็
ไปสวรรค์
ไอคอนสวรรค์
บ้านจอก
มันเจาะ ทีนี้อันนี้จะเป็นไฟ เรียกไฟอะไรเนี่ย ไฟไว้สำหรับเป็นไฟดูทาง นี่ถึงหนองแล้ว ไฟไว้สำหรับเป็นไฟดูทาง นี่ถึงหนองแล้วประตูบ้านก่อนค่ะเปิดประตูบ้านก่อน ดูสิ ดูก่อนใช่น้องอลิสเราไหม ไหนล่ะพ่อ
ไปแล้ว
ฮะ นี่วัดค่ะวัด ข้างหน้าจะเป็นวัด เป็นวัด ประตูบ้านก่อนค่ะเปิดประตูบ้านก่อน นี่ค่ะ ลมพัดเบาๆมาแล้วอืม ริมมีต้นไม้ริมทาง ดอกคูณด้วยนะคะดอกคูณสวยงาม ดอกคูณสวยงามไฟโซลาร์เซลล์เนี่ย
อันนี้ก็โซลาร์เซลล์อันนี้ก็ไฟประจำ
ไฟในในเทศบาล
เทศบาลนะ
ที่ยังไม่มีรถ
เข้าเขตเทศบาล
เปิดประตูบ้านค่ะ ไปได้เลย ถึงบ้านจ้อง จ้องจ้องน้อง จ้อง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  น้องอลิสถึง
บ่แม่นยาลีดอก
บ่แมนติ
บ่
เอา ก็สวยงามไปอีกแบบนึง ดูด้านหน้า ด้านหน้าคือทางที่เราจะไป น้ำสวยงาม
การ
เอ้าทำไมฟ้าเราฟ้าแลบออกมาเหมือนฝนจะตกเลย บรรยากาศเหมือน
ธรรมชาติมันร้อนหลาย
เหมือนฝนจะตก ประตูบ้านก่อนค่ะเปิดประตูบ้านก่อน นี้ให้ดู ไฟที่ส่องอยู่ริม นู่นมองไปไกลๆเห็นไฟ ไฟ ริมถนนเนาะอยู่ตามถนน ไฟโซลาร์เซลล์เนี่ย
อันนั้นก็โซลาร์เซลล์อันนี้ก็ไฟประจำ
ไฟในในเทศบาล
เทศบาลนะ ประจำ
ที่จะไม่มีรถ
เข้าเขตเทศบาล
งาม
เว้นตกดินเลย
ไปกันค่ะไปกันไปกันไปกัน สวยงาม เลี้ยวไปทางไหน
น้ำ
ดู
บ่หนองตำคน โอ้ บ่ซื้อยาเลยไปที่มอง
งาม
เว้นตกดินเลย
ไปกันค่ะไปกันไปกันไปกัน สวยงาม เลี้ยวไปทางไหน จ้อง จ้องจ้องน้อง จ้อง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  น้องอลิสเห็น
บ่แม่นยาลีดอก
บ่แม่นติ
บ่
เปิดประตูบ้านค่ะ ไปได้เลย